ครัวไฟไหม้จัดให้อีกแล้วครับ ครับวันนี้ก็ได้นี่ครับเนื้อลายมานะครับนี่ ยอดเลยครับนี่ ขาวัวน่องวัวน่องวัวน่องลายหรือน่องลายนั่นเองครับ ก็เราจะมาทำเป็น ผัดจังโก้นะครับจังโก้
พ่อชอบถ่ายคลิปจังเลย
ของภาคอีสานนะครับนี่ ผัดเขียงๆหน่อยนะครับนี่ ยอดเลยนะครับ นี่เป็นเจียวฮ้อนนี่ก็ลายนะครับนี่แต่ถ้าเป็นขาหน้านี่มันจะลายสวยกว่านี้ลายมันจะแทรกนี่เป็นน่องหลังนะครับโอเคครับ ครับนี่ก็หั่นเสร็จแล้วนะครับนี่เนื้อสวยๆเลยครับนี่เราไปดู ไปลงกระทะกันเลยครับ แกงเดี๋ยวไป ใส่หมดเลย ใส่ลง ลายลงไป เกียร์ครับต้มมาแล้ว ปรุงรสครับรสดีไป ไอ้โนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ มันหอย ซอสฝาเขียว นี่ครับ เอาล่ะลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดจังโก้เนื้อลาย กลัวไฟไหม้ จัดให้อีกแล้วครับ
Okay. Yeah.